ครับเดี๋ยวออกมาเช็คหมายทาง วังสะพุงนะครับ กันครับว่าจะแต้มหรือเปล่า น้ำใส 8 เมตร
ครับก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้าๆอีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดำน้ำใสดูบ้างครับว่าจะ มีผลงานหรือเปล่านะครับ สำหรับน้ำเลยนะครับ จุดนี้ก็ จะมีใสแล้วก็ขุ่นเป็นบางที่ครับ แต่ก็ถือว่ามองเห็นได้ไกลพอสมควรครับ วันนี้มากัน4คนนะครับ มาลุ้นกันครับว่าจะมีผลงานหรือเปล่า ก็ลงมาเจอเป็นพวกปลาเล็กนะครับ แต่ก็ยังไม่จัด เดี๋ยวไปรอดูปลากดปลา ใหญ่ก่อนครับ ครับตามมาสักพักก็มาเปิดหัวเป็นปลาบูนะครับ ตัวนี้ก็ตัวเท่าข้อแขนเลยนะครับ แต้มแรก จัดไปครับ เปิดหัวตัวแรกมันๆครับ ลงมาสักพักก็มาเจอปลากดเหลืองนะครับ อีกแต้มหนึ่ง ตัวไม่ค่อยโตครับตัวนี้ แต่ก็เอาไว้ก่อนครับ จิ้มไปครับ น้ำค่อนข้างใสครับ ตรงจุดนี้มองได้ไกลมากครับ จังหวะนี้มากดปลาบูนะครับ ดิ้นหลุดไป เสียดายครับตัวนี้ ก็ส่องหาอยู่พักหนึ่งครับ แต่ว่าไม่เจอตัว เจอแต่ตัวเล็กมันนะครับ ตัวที่หลุดไปหาไม่เจอครับ ไปลุ้นดูตัวต่อไปดีกว่าครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้าๆนะครับท่านใดที่กดเข้ามาดูใหม่ก็ฝากรบกวนด้วยนะครับกด ไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ด้วยนะครับ ลงมาตรงจุดนี้นะครับน้ำก็จะเป็นตะกอนหน่อยๆครับแต่ก็ถือว่ามองได้ไกล มากนะครับ มองได้ประมาณสัก2 เมตรหน่อยๆเลยนะครับ ตรงจุดนี้ ครับ มาจังหวะนี้ครับเจอฝุ่นปลากดเหลืองใหญ่นะครับ ตอนนี้ก็เกือบโลเลยนะครับ เขาเห็นแสงไฟแล้วเขาหนีไปครับแต่หนีไม่ไกลเจอแล้วครับ จังหวะนี้พลิกตัวมากดครับเรียบร้อย จัดไปครับอีกแต้มหนึ่งครับ ไซส์ก็น่าจะ 7-8 ขีดเลยนะครับตัวนี้ ครับมาดูจังหวะที่เจอปลากดคังใหญ่นะครับ จังหวะนี้กดกล้องลงมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ หลายนาทีแล้ว น่าเสียดายครับพลาดจังหวะที่กดนะครับ ตรงที่เขาอยู่นี่คือเกลี้ยงมากนะครับไม่มี สาหร่ายใต้น้ำไม่มี พืชน้ำเลยครับ จังหวะนี้คิดในใจแล้วครับว่ายังไงก็ต้องเจอปลาใหญ่ กดกล้องลงมาดูครับหลายรอบแล้ว แต่ว่ายังหาตัวไม่เจอนะครับ ส่องไฟไป ทั่วๆครับจังหวะนี้ก็ตีฟินเบาๆครับ เพื่อไม่ให้ปลามันตกใจ ไปเอาอากาศอีกรอบหนึ่งครับ ดูจังหวะที่ลงมาจุดนี้นะครับ ตรงที่ปลากดคังใหญ่เขาอยู่นะครับนำลงมาครับ เนี่ยครับ ตรงที่เป็นฝุ่นเนี่ยครับ ปลาเขาจะอยู่หลังฝุ่นนะครับ ลืมว่าเปิดกล้องไว้ครับ กดจุดกล้อง เลยพลาดตอนกดยิงไปนะครับ น่าเสียดายมากครับ แต่ก็ยังดีนะครับที่ได้ตัวขึ้นมา ตัวนี้กดหลับเลยนะครับ ไม่ทะลุด้วย ตัวใหญ่มากครับ ตัวนี้ไซส์ประมาณ 3 กิโลกว่าๆเลยนะครับ เกือบๆ 4 กิโลครับ
ครับ โอ้
พอดำมาสักพักหนึ่งนะครับ นึกว่าพี่ทีมงานทำอะไรกัน ที่แท้กดปลานิลใหญ่มาครับ ตัวนี้ไซส์น่าจะ 2 กิโลกว่าๆ เกือบ 3 กิโลครับ ช่วยกันจับเข้าที่ใส่ปลาอยู่นะครับ คนหนึ่งจับคนหนึ่งร้อยครับ ถัดไปครับ หลังจากนั้นก็ตามมาเก็บปลาช่อนนะครับ อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้หัวใหญ่มากครับ ถ้าเขาอ้วนนี่ก็น่าจะไซส์ 1 กิโลเลยนะครับ 1 กิโลหน่อยๆเลยนะครับ ครับ ตัวเขาจะผอมๆหน่อยครับ ถัดไปครับ อีกแต้มหนึ่งครับ หลังจากที่เราเก็บปลาเสร็จนะครับ ก็มาเจอเป็นปลานิลครับ ตัวนี้ม้วนตัวลงไปยิงเลยนะครับ ปลาอยู่หน้าร่องตรงที่เป็นดินนะครับ ก็ม้วนตัวลงมายิงครับ จังหวะนี้ไซส์ใหญ่นะครับ ตัวนี้ก็เกือบๆ 3 กิโลครับ เอามาชั่งที่บ้าน 2 กิโล 7 ขีดนะครับ ตัวนี้ ตัวโตมากครับ ปลานิลหมายนี้ ครับก็ดำมาสัก ระยะหนึ่งแล้วนะครับไม่เจอแต้มเพิ่มแล้ว เจอแต่ปลาตัวเล็กๆครับ ก็เลยไม่ได้ยิงมาเพิ่ม ก็ถึงที่ต้องขึ้นแล้วนะครับถึงที่รถจอดแล้ว เดี๋ยวไปดูผลงานรวมบนฝั่งกันเลยนะครับว่าจะได้ผลงานมากน้อยแค่ไหนนะครับวันนี้ ดูเลยครับ
โอ้นะ
ครับผลงานรวมวันนี้ ตุแตก 3ปลานิลใหญ่2แต้มครับ
เงา
ก็ ปลารวม
เอามาใส่อย่างนี้เอา
เดี๋ยว
เข่งเนี้ยเข่งเจ้าอ่ะ
อยู่ในคิงเลย
<laughs>
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับหากเพื่อนๆพี่ๆนะท่านใดที่ ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ฉี่ตกน้ำ <laughs>
เข้าให้